สวัสดีครับขอต้อนรับสู่สายบุญ Family นะครับผมกับบรรยากาศยามเย็นนะครับ อ่าแมว แมว นะครับผมเดี๋ยวพามาอัปเดตอ่าศาลาวัดนะครับวันนี้ พี่อ๋อไม่อยู่นะพี่อ๋อไปมุกดาหารนะครับส่วนแอดก็ เพิ่งจะเสร็จธุระจากตัดไม้แย่ๆนะฮะ ตัดไม้แย่ๆกับพระอาจารย์นะครับผมวันนี้ขอกลับไปก่อนนะเพราะว่า ต้องไปจ่ายค่าแรงเอ่อ ยายฝ้ายนะครับกับคุณแม่นะครับที่ไป หาเถาหลงให้นะครับผม นี่นะครับสีที่ทาไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหาสวิตช์ไฟก่อนนะครับ อ่าแต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าก็คืออ่าลงไปรอบแรกแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ นี่นะ ลองไฟครับลองไฟมีไฟหน้า สวิตช์นี่ไฟหน้านะครับผม ไฟหน้าก็สวยนะครับ ลองไฟในนะครับผม สวิตช์ไฟจะอยู่อ่าเสาต้นนะครับผมปุ๊บ ปึ๊บนะครับผมไม่ ครับผมเป็นไฟอย่างนี้เลยนะครับ ฟึบนะครับ ฟึบนะครับผม ฟึบนะครับไม่ครับผม เป็นไฟสว่างแล้วนะครับผม นี่ก็คือสวิตช์ที่อยู่มุมนี้นะครับ ก็ลองไฟนะครับก็คือสี เข้าที่แล้วนะครับผมเสาก็ลงแล็กนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะฮะ นะครับผมอ่าส่วนไหนที่ทำเอง ได้ก็ทำนะครับผม แล้วส่วนประตูนี้ก็เขาทาสีนะฮะ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะแต่ถ้าตรงขอบตรงนั้นจะสีสีน้ำตาลนะครับผม เออ ลองไฟเรียบร้อยนะครับ
เปิดเลยเปิดเลย
หืม
เปิดเลยครับ
เปิดเลยบอก test test นะครับผม หลอดไหนที่ยังไม่ออกนะฮะ สวยนะครับผมสวย นะก็เราคือลองไฟเดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกพรรษาแล้วนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ก็ออกพรรษาแล้วนะครับ ก็อ่า สวยงามนะครับสวยงามแล้วนะครับ อืม เข้ากันพอดีนะครับผม กับความเงากับสีขาวนะครับ เป็นอะไรที่เข้ากันใช้ได้นะครับผม จาก <laughs> จากมาวันแรกเนี้ยเป็นคนละเนื้อเรื่องกันเลยนะฮะ สวยงามครับผมสวยงามเดี๋ยวเดินลงไปดูข้างล่างนะครับ บรรยากาศนะครับช่วง เย็นๆนะครับผม ตอนนี้เปิดไฟแล้วนะครับ คือเมาสีครับ <laughs> ข้างในเมาสี นะฮะพาลงมาเดินข้างล่างนะครับผม พาไปตรวจดูห้องครัวนะครับ อ่า นี่ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับผม อืม นะครับอ๋อทางนู้นใส่ประตูแล้วนะฮะ แต่ ดูก่อนนะครับที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าทำไมไม่ไม่ใส่ประตูเชื่อมนะครับ เขาจะแยกไว้ของหรือเปล่านะครับผมเพราะบางที กลัวของหายของหายนะครับผม เพราะว่า วันนี้พระอาจารย์ก็งานเข้านะครับ เผอิญ ไม้แหย่ๆที่พระอาจารย์ซื้อมานะครับ ต้นละสองร้อยห้าสิบ มีคนจิกไปห้ากระถางนะครับ อืม ขนาดต้นไม้แหย่ๆนี่ยังโดนจิกเลยนะครับผม อืมแล้วไปดูอัปเดตข้างล่างนะฮะ ศาลงศาลานะครับ เสร็จแล้วนะฮะ อืม แล้วผู้ใหญ่ก็ กลับบ้านแล้วนะครับผม นี่ครับมาดูพื้นปูน นะครับผม ทำประตูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ ยังไม่แห้งนะครับ อ่าเพิ่งจะขัดเงาเพิ่งจะขัดมันขัดอัน ขัดเรียบนะครับผมซูมไม่ได้นะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม คนงานก็กลับแล้วนะครับส่วนในรูที่เข้าไปนี้ก็ไม่ได้เลยนะครับเย็บ เย็บ เย็บปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับผม มาตอนนี้มาทำกับวัดอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะก็แบบว่า เอออยากจะไปอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า วัดเขาก็ อ่าต้องการอันนี้เขาใส่กุญแจแล้วนะครับผม อืม แล้วก็ตอนนี้ก็ เถาหลงนะครับช่วงนี้มันเป็นฤดูที่ยังพอให้ชาวบ้านเขาไปหาได้นะครับ เมื่อเช้า อ่า ก็ให้คุณแม่แล้วก็ยายฝ้ายนะครับไป จ้างนะครับวันละสามร้อยนะครับผมไป หาเถาหลงบนเขานะครับผม แล้วก็ เพราะว่าเถาหลงเนี่ยถ้าเป็นฤดูหนาวไปนิดฤดูเข้าฤดูหนาวนะ เขาจะเริ่มแก่นะครับแล้วก็หายไปเองนะครับผม พอหน้าแล้งอะไรประมาณนี้เราจะไม่มีเลยนะครับเราจะไม่มีใช้ก็เลย ต้องอ่าให้ อ่าชาวบ้านแล้วก็ อ่าไปหามาให้นะครับผม แต่ว่า เราก็ต้องเตรียมการนะเพราะว่าตอนนี้ <laughs> รู้สึกว่าตะกรุดเราก็ <laughs> ทำไม่ทันเหมือนกันนะครับผม ก็ทำไม่เยอะนะครับทำทีละลำสองลำนะครับผม มันก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ อันนะครับแต่เวลาไอ อ่า เอฟ ซี อยากได้ อะไรเยอะๆมันก็ไม่พอไม่พอกันนะครับ ก็นี่ก็คือบริเวณวัดนะครับผม เรายังไม่รู้จะ <laughs> จะตกแต่งเป็น เป็นในรูปแบบไหนนะครับอืม มันก็เป็นวัดอยู่ในที่เนินสูงนะครับ ก็กะว่าจะอ่าทำต่อไปนะครับจะตกแต่ง ให้สวยงามนะครับผม เพราะว่าไม้เก่าก็จะเป็นไม้ไม้สัก ต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ไม้ประดู่นะครับผม อย่างนี้นะไม้ประดู่นะครับผม ซึ่งที่เรามาทีแรก <laughs> ถนนนี้ยังไม่มีมีครับแต่ว่า ถนนมันไม่เรียบนะครับผมแต่ก่อนแต่ถ้า อนาคตมีทุนก็ เราก็จะทำ เทเท อ่าซีเมนต์นะครับพื้นถนนซีเมนต์นะครับผม ให้รอบบริเวณวัดวัดเลยนะครับผม แต่ว่า ตอนนี้ก็ อ่าอย่างนี้ทำตอนนี้ทำศาลาเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่าโรงครัวเสร็จเรียบร้อยห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ ต่อไปก็จะเป็นกุฏิพระอาจารย์นะครับ ซึ่งพี่อ๋อแล้วก็ทีมงานเราได้คุยกันเมื่อวานนะครับ ถามพระอาจารย์ก่อนพระอาจารย์อยากได้ทรงไหนนะครับ เอออยากได้ทรงไหนเราก็ พระอาจารย์บอกทรงเรานะครับสองชั้นนะครับมีระเบียงนะครับผม ก็งบประมาณแสน กว่าหรือเปล่านะครับผม อ่าเราก็ก็จะทำให้อยู่งบประมาณแสนกว่าแต่ถ้าว่า ต่อเติมออกไปก็จะเยอะนะครับผม ก็เดี๋ยว พี่อ๋อกลับมาก็จะสั่งลงสั่งเหล็กกันมานะครับผม มาเริ่มขึ้นโครงสั่งเสาปุ้งเสาปูนอะไรมานะครับ อืมเพราะว่าต่อไปก็จะเป็นกุฏิพระอาจารย์นะครับ ที่จะให้ช่างทำต่อนะครับผม เพราะว่า อ่าพระอาจารย์ก็ ห้องห้องเล็กไปนะครับเพราะว่า อ่าพระอาจารย์ท่านปลุกเสกมันมี อ่าอะไร มีปอกตะกงตะกรุดอะไรกล่องอะไรกล่องอะไรเยอะแยะนะครับผม ห้องพระอาจารย์ก็เลยกลายเป็นห้องเล็กนะฮะมันก็เลยกลายเป็นความจำเป็นนะครับผม ที่จะรีบสร้างกันนะครับก็ อ่าเดี๋ยวพี่อ๋อกลับมาก่อนนะครับผม จะได้ดีไซน์นะฮะเดี๋ยว แผนกันไว้ที่แรกว่าจะเราเอาหลังพระพุทธรูปนะครับแต่พระอาจารย์เปลี่ยน แผนวันนี้ว่าจะเอาไปอยู่ด้านหลังมันจะได้ อ่าสงบนะครับจะได้เงียบๆนะครับอยู่หลัง ศาลานะครับผม ว่าจะทำยังไงต่อเดี๋ยว อ่าเราคอยดูต่อไปนะครับผมเพราะว่า เราก็ทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ <laughs> ส่ง <laughs> วันนี้ก็เพิ่งไปส่งตะกรุดมานะครับ ก็แล้วมาทำตะกรุดต่ออีกนะครับผมเพราะว่าออเดอร์ก็มาตลอดนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ส่วนมากเพิ่งจะรู้นะครับ เพิ่งจะรู้ว่า พุทธพุทธคุณทำ ของไม้แย่ๆเป็นไงบ้างนะครับเขาก็ เพิ่งรู้ พุทธคุณกันก็เลย อ่า ยังสั่งไม่เยอะนะครับนี่นี่ถือว่าสั่งไม่เยอะนะครับผม เพราะว่าตะกรุดออกไปไม่ไม่ไม่กี่ร้อยชิ้นเองนะครับยังไม่ถึงพันชิ้นเลยนะครับผม ก็ อ่า เป็น เขาเรียกอะไรนะอ่า อ่าให้ เอฟ ซี นะครับผมแล้วก็ สายบุญทุกท่านนะครับก็ร่วมทำบุญนะครับผมแล้วก็ได้วัตถุมงคล อ่าไปให้ลูกให้หลานด้วยนะครับเพราะว่าเป็นสายขาวนะครับไม่ไม่ใช่อืม ไม่ใช่ตะกรุดสายสายดำนะครับ สายนี้จะเป็นสายขาวพุทธคุณนะครับ โชคลาภมหาลาภนะครับผมแล้วก็ บริเวณรอบวัดนะฮะเดี๋ยวพระอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวต่อไปอนาคตเดี๋ยวอ่าถ้าอัน ธาตุแบบนี้ฮะที่ใส่ไอ้กระดูกอย่างเงี้ย จะเอาไปไว้ด้านหลังนะครับผมหาทำแท่นไว้ดีๆทั้งหมดไปรวมกันอยู่ด้านหลัง แล้วก็จะปรับทัศนียภาพทั้งหมดให้มัน สวยงามขึ้นนะครับอาจจะมีเอาดอกมงดอกไม้มาปลูกอะไรนะครับก็ อ่า อ่าทำกันต่อไปนะครับผมเพราะเหมือนฐานพระพุทธรูปอะตอนที่แรกเรามามันยังไม่มีบันไดนะครับ มาวันแรกเลยมันยังไม่มีบันได มีแต่ฐาน ของพระศิวลีอย่างเดียวนะครับบันไดนี่ก็เออเขาตีแบบแล้วนะครับผม แล้วก็มาตอนนี้ก็สีของอ่า อ่าพระศิวลีก็ ทำสีใหม่เลยนะครับสวยงามแล้วนะครับผม ก็ ความเปลี่ยนแปลงนะครับผม อ่าเยอะมากนะครับอย่างด้านหลังสังเกตด้านหลังฝาผนังพวกนี้นะครับ ก็ จากไม้ที่แรกก็เป็นไม้ผุพังเดี๋ยวนี้ก็เป็นไม้เชอร่าอย่างดีนะครับผม และประตูก็จะลงแลกเหมือนกันนะครับก็ทำให้สวยนะครับผม เสาก็จะเป็นเสาเก่าๆปูน ปลวกกินนะครับผมก็ได้ทาลงทาแลกให้สวยงามแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่แบบอ่า อ่างานได้เยอะนะฮะงานได้ถือว่าได้เยอะมากนะครับ ก็กลายเป็นศาลาที่ เหมือนได้ศาลาใหม่นะครับ <laughs> จริงๆนะครับเหมือนได้ศาลาใหม่เลยนะครับเพราะมาตอนแรกเนี่ยทุกอย่าง คือผุพังหมดแล้วนะครับอ่าไปดูคลิปย้อนหลังแอดก็ได้นะครับตอนที่มาแรกๆคือทุกอย่างผุพังหมดแล้วเราก็มาบูรณะให้มัน อ่าดูใหม่ขึ้นนะครับผมแล้วก็อันไหนเปลี่ยนผุพังไปแล้วปลวกกินก็เปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนออกอย่างเนี้ยฝาผนังเนี้ยก็เปลี่ยนออกนะครับผมแล้วประตูไม่เงานะครับอย่างนั้นก็เอาหินเจียไปขัดนะฮะ เอากระดาษทรายไปขัดใหม่แล้วก็ทาแชลกใหม่ให้มันเป็น ประตูใหม่ไปเลยนะครับผมก็บอกว่า เรามาทำนี้ก็คือทำให้แบบสวยงามเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวก็ออกพรรษานะครับเดี๋ยวก็กฐินนะครับเราก็ต้องต้อนรับ อ่า เอฟ ซี ที่ ใจบุญทุกท่านนะครับที่มาร่วมกฐินด้วยนะครับก็ อ่าเป็น เป็นงานที่ออกมาถือว่าสวยงามมากนะครับผม แอดก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับที่ที่ไม่ไม่คิดไม่ฝันจริงๆนะครับทีแรกอะ กะว่าจะมาทำแค่กระเบื้องแค่เจ็ดแผ่นนะครับ เพราะว่าอ่างบก็น้อยนะครับช่วงนั้น ก็ตั้งใจว่าเอ้ยกระเบื้องเจ็ดแผ่นนี้เราก็ กะว่าจะทำคนเดียวไปก่อนถ้าว่าต่อไปมี เอฟ ซี เห็นแล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ก็ แต่มาตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับผม กลายเป็นบูรณะทั้งหลังเลยนะครับก็ ดีใจนะครับซึ่งเป็นเราเป็นก็เป็นชาวบ้าน ธรรมดาคนหนึ่งนะฮะบอกว่า ไม่คิดไม่ฝันว่า วัดจะได้การบูรณะถึงขนาดนี้นะครับถึงขนาดว่า สวยงาม สวยงามมากเลยนะครับแอดแอดก็ ตอนนี้มันเกินคำบรรยายเลยนะครับผมเพราะว่า มันสวยนะฮะเรียกว่าเห็นจากอย่างนี้นะครับผม ถ้าติดกระเบื้องเนี่ยโอ้โหก็คือแบบ อ่าไม่กล้าใส่รองเท้าเข้ามาเลยนะครับนี่ฮะ ตอนนี้แค่มันเป็นพื้นอ่าปูนธรรมดานะไม่ได้ติดกระเบื้องแต่แค่นี้ก็เดี๋ยวเขาทำ อ่าข่าวสารเรียบร้อยนะครับผมมันจะเป็นเงาใหม่เลยนะฮะ ดูเสาสิครับ พี พี เอฟ ซี นะครับ ดูเสามันเงาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยครับ นะครับทุกต้นนะครับผมไม่ใช่ว่าต้นเดียวนะครับทุกต้นของวัดเลยนะครับ ก็จะเป็นเสาเงาแต่ตอนนี้คือเสาข้างนอกเนี่ยเพิ่งจะลงไปรอบเดียวนะครับ เพราะว่าช่างสีเข้าก็ต้องหยุดนะครับเพราะว่ามันแค่นี้มันก็เมาแล้วนะครับก็ที่บอกว่า ทุกความเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวจะมีกุ กุฏิของพระอาจารย์อีกนะครับเพิ่มเติมมานะฮะ อืมแล้วก็ คือ อ่า เอฟ ซี ที่อ่าร่วมทำบุญมานะครับ ยอดตั้งแต่ห้าร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทนะครับผมเราก็จะมีวัตถุมงคลนะครับเป็น อ่าน้ำจิตน้ำใจจากทางวัดนะครับผมเอาไปบูชานะฮะ แล้วก็หลายท่านนะครับผมได้รับวัตถุมงคลไปแล้วก็ มีโชคมีลาภนะครับผมหลายท่านเลยนะครับอ่า ก็ดีใจกับทุกๆท่านนะครับผมบอกว่า เราคัดหา ไม้แหย่แย้ที่อายุอ่ายี่สิบปีขึ้นไปนะครับผม นะครับมาทำอ่าตะกรุดนะครับแล้วก็ไม้อ่าแหย่แย้นะครับผมเป็นไม้ที่ บรรพบุรุษเราต่างเขาเรียกหน้าต่างค้นหากันมานานนะครับผม อ่ามันจะมามันเพิ่งจะมีมามามีรุ่นตอนรุ่นเรานี่แหละครับ แต่ก่อนเขาก็เสียเงินไป อ่าไม่รู้เท่าไหร่นะครับเพราะที่อยากได้ไม้แย่ๆนะครับก็ อ่าเป็นอะไรที่แบบ อ่าประทับใจนะครับผมดีใจกับชาวบ้านนะครับ ที่ได้วัดใหม่แต่ข้างหน้าในพื้นข้างหน้านี่เรา ต่อไปอนาคตเราก็จะได้บูรณะใหม่นะครับผมว่าให้เป็นพื้นยังไงเดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็คือ เอาส่วนข้างในศาลาแล้วก็ลงคงลงครัวอะไรให้เสร็จก่อนแล้วกุฏิพระอาจารย์อะไรพวกนี้และการตกแต่ง โดยรอบของวัดเนี่ยเราจะทำกันต่อไปนะครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สายบุญ ทุกท่านนะครับที่มาคอย สนับสนุนนะครับแล้วก็มาร่วมกันสร้างบุญในครั้งนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านไหน ที่เข้ามาสร้างด้วยกันก็ขอให้ ผลบุญทั้งหลายนะครับผมกลับคืนสู่ครอบครัวของท่านนะครับเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับผม ถ้าใครทำมาค้าขายก็ เราจะมอบ ตะกรุดไม้แย่ๆนะครับผมไปเป็นการ วัตถุมงคลนะครับเผื่อยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ให้มีโชคมีลาภนะครับผมเพราะไม้ไม่แย่แย้ก็เป็น ไม้ที่มีโชคลาภนะครับผมมหาลาภนะครับผม และพระอาจารย์ท่านปลุกเสกก็ พระบางรุ่นนะครับพระอาจารย์ก็ เหยียบล้านกว่าแล้วนะครับผม พระที่เป็นมหาอุดนะครับก็ เราได้มาเจอสิ่งดีๆในวัดนี้นะครับ ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าเราจะมาเจอนะครับแต่ว่า พอเรามาเจอแล้วก็พระอาจารย์ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับผม รู้เลยครับพอพอพอได้ วัตถุบางคนจากพระอาจารย์ไปแล้วนะครับก็สิ่งดีๆเข้ามานะครับตอนนี้ อ่าแอดไม่ได้ค่อยทำคลิปนะครับผมแต่ว่าสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยแทบจะรายวันเลยนะครับแอดก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะครับเกิดขึ้นเพราะได้เพราะอะไรนะครับผม ความโชคดีมามันมาคือแบบ คือแบบ แทบจะรายวันเลยนะครับถ้าถ้าถ้าแต่ก่อนน่ะ แอดบอกว่าเออถ้าสิ้นเดือนเราค่อยได้ใช่ไหมครับทำ YouTube นะครับแต่ตอนนี้ ไม่รู้มาจากไหนนะครับผมมาเรื่อยๆนะครับ เขาว่าอ่าขอให้ทำขอให้ทำความดีนะครับผม อ่าคนอื่นไม่รู้นะครับผม แต่ ฟ้าก็มีตานะครับท่านก็ประทาน อ่าสิ่งดีๆมาให้เรานะครับผม มีมาเรื่อยๆนะครับแบบว่าเราก็ เอ๊ะมันมาได้ไงแบบงงๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ดีใจนะครับดีใจที่เป็นอ่าส่วนหนึ่งที่ ได้ร่วมบูรณะ วัดพระราชทานนะครับผม เพราะว่าคิดไม่คิดว่าชาตินี้นะครับผมไม่คิดว่าจะได้มาทำ เป็นคนที่มาร่วมสร้างแบบนี้เลยนะครับเพราะเพราะว่าที่แรกเราก็ไม่รู้นะครับว่าวัดนี้เป็นวัดพระราชทานนะครับ แต่พอเรามา สัมผัสแล้วเรามาบอกโอ้ที่ตรงนี้ มันเป็นที่ที่แบบว่ามีมนต์ขลังนะครับมี มีอะไรนะมีของดีที่อยู่ในวัดนี้นะครับซึ่งแบบว่าถ้าบอกว่า ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเขาจะมองไม่เห็นเลยนะครับว่าวัดนี้มีอะไรดีนะครับผมแต่พอมาเห็นแล้วนะครับพอได้วัตถุมงคลไปปุ๊บนะครับ สิ่งดีๆนะครับผมจะเริ่มทยอยเข้ามาทำมาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็อย่างเหมือน เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่ได้รับวัตถุมงคลไปแล้วนะครับผม หลายท่านก็ถูกหวยนะครับและบางท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานแบบว่า ขายทงขายที่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ขอให้สมดั่งปรารถนานะครับผมแล้วก็ ต่อไปอนาคตอ่ะ เราจะหาไม้ใหญ่ยากนะครับผมแต่ตอนนี้เราพยายามหาทั่วประเทศแล้วนะครับถ้าตรงไหนมีอายุที่กอที่ยี่สิบปีขึ้นไปนะครับผม เราก็จะได้หามาให้ทางวัดนะครับถ้า ทั้งที่ เด็กวัดเราเองเนี่ยอย่างแอดเองนะฮะก็เลื่อยนั่งเลื่อยนะนั่งเลื่อยทั้ง ปอก <laughs> ปอกตะกรุดนะครับผมแล้วก็เลื่อยทั้งไม้นะครับพระอาจารย์ก็ ปลุกเสกนะครับผมก็ร่วมกันทำนะครับผม เห็นว่าใคร ใครไม่รู้ก็ถือว่าพลาดนะครับผมเพราะว่า ไม้ที่ไม้ที่เขาแสวงหากันมาหลายชั่วอายุคนเนี่ย มันเพิ่งจะมาเจอตอนที่แบบเรามาเจอที่วัดนี้นะครับผมซึ่งพระอาจารย์วิมลที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านก็ใช้ไม้นี้ในการ สร้าง วัดต่างๆนะครับผมพระอาจารย์ก็แบ่งมานะครับผมพระอาจารย์พระครูวิมลนะครับผม ที่ร้อยเอ็ดท่านก็บอกว่าให้ไม้นี้มาช่วยสร้างวัดนะครับ ไม้แย่ๆนะครับผมเพราะตอนนั้นน่ะ ที่เราเราเอามาท่อนแรกก็อยู่ที่ ลำละ หกพัน นะครับแล้วลำที่สองลำละ สามหมื่น บาทนะครับผมที่มาทำเครื่องวัตถุมงคลรุ่นแรกเลยนะครับที่ เอฟ ซี ได้ไปนะครับ คือตัวนั้นจะราคาสูงมากนะครับผมเพราะว่า เราเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมในการบูรณะวัดนะครับ วัดพระราชทานนะครับผมถือว่าเป็นเกียรติ กับ วงตระกูลแอดเลยนะครับผมซึ่งแอดก็ไม่คิดว่าไม่ไม่นึกไม่ฝันนะครับผม ว่าเราจะได้มา ร่วมกันสร้างนะครับผมก็แบบว่า ตอนนี้เห็น ศาลาวัดแล้วนะครับผมจากมาวันแรกจากถึงวันนี้นะครับก็ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วันนะครับที่มาสร้างกันอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ยังไม่ถึงเดือนนะครับยังไม่ถึงเดือนแล้วก็ ยอดบริจาคแล้วก็ล้นหลามเลยนะครับผมมาเรื่อยๆนะครับ มาไม่เคยหยุดนะครับผมสายทานแห่ง บุญนะครับผมมาร่วมกันสร้างนะฮะเราก็จะสร้างกันไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ห้าบอกว่า เอฟ ซี ท่านไหนบริจาคมา ห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทนะครับผมเราก็จะ ส่งวัตถุมงคลไปให้ถึงบ้านเลยนะครับตอนนี้ไม่ได้ไม่หลายท่านนะถ้าไม่ได้มาถึงวัดนะครับเราก็จะส่งไปให้นะครับผม เอ่อก็ร่วมกันสร้างนะครับบุญนี้ บุญใหญ่นะครับเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่แต่แบบว่าเราทำแค่ศาลาแล้วนะครับผมต่อไปเราอาจจะปรับทัศนียภาพให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะครับผมเพราะว่าเนื้อที่ของวัดนี้มีตั้งยี่สิบห้าไร่นะครับ มันก็เราสามารถ ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ อย่างแต่ก่อนก็เหมือนกันนะครับวัด ถ้ำผาแด่นนะครับผมก็เป็นวัด เล็กๆเหมือนกันนะครับผม แต่พอตอนนั้นนะครับเขาก็ทำตะกรุดเหมือนกันนะครับเหมือนวัดเราที่ทำตอนนี้ครับผม เหมือนวัดเราที่ทำตอนนี้นะฮะตะกรุดของวัดผาแด่นนะฮะ ก็มี สายทานน้ำสายทานบุญนะครับผมจากทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับมาร่วมกันสร้างนะครับผม วัดนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ ตอนนี้ก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับผมก็หลั่งไหลเข้ามา บริจาคกับทางวัดนะครับผมแล้วก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับสิ่งต่างๆที่จะ เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแอดก็ดีใจนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ให้กำลังใจนะครับแล้วก็มา ช่วยอุดหนุนจุนเจือกับ กับ ทีมงานของทางวัดเรานะครับผมก็มีเรามาช่วยกันก็แบบว่าเราไม่ได้มีค่าแรงนะครับผมไม่ได้มีค่าแรงไม่ได้เอาอะไรเลยนะครับแค่ว่า มาเป็นสะพานบุญให้นะครับก็คือ มาทำตะกงตะกุดมาหาเถาหลงอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็มา จัดดูว่าการ ซื้อของอะไรต่างๆมาซื้อตรงไหนที่ถูกที่สุดนะครับผมและดูและคุณภาพดีนะครับก็เพื่อจะมาสร้าง ให้วัดได้ อ่าสมดังที่ เอฟ ซี อ่าสายบุญทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับผมได้ เม็ดเงินคือทำประโยชน์ให้ได้ดีเยอะที่สุดดีที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม กราบลาด้วยบรรยากาศยามเย็นนะครับผมสวัสดีครับ